สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ็กบ้านสวนนะคะ พาเข้ามาชมสวนหอมบัว ที่ปลูกเอาไว้ นี่ เพิ่มอีกชั้นล่างมาชั้นหนึ่งนะคะ ก็รอเวลา หอมบัวปลูกเพิ่ม เพราะว่าใช้เยอะก็ปลูกไปเรื่อยๆ ชั้นล่างกำลังจะเจริญเติบโต ช่วงนี้อากาศร้อนก็ใช้ฟางคลุมดินไว้ ข้างบนแม่ใหญ่ใช้ฟางคลุมเป็นบางส่วน เวลาว่างๆก็จะเอาฟางมาคลุมนะ ช่วงนี้ยังมีทยอยออกดอกอยู่ ก็เก็บไม่ทันบาน หาชมนะคะ อันนี้ถอนหญ้า เวลาเก็บก็จะแบ่ง ก็จะจะเหลือต้นเดียวแบบนี้ คือเขาจะติดไวอะ ผักจะสวยเร็ว ก็ดึง เก็บว่างๆก็มาเก็บใบออกเอาไปกินเลย นี่ ชื่อ อืม เหลือแต่ราก <laughs> ไม่ได้เอาดินมากลบ เดี๋ยวจะได้เอาฟางมาคลุม ก็เริ่มเอาฟางมาคลุมสองกระถางนี้ไป เนี่ยยังไม่ได้มาคลุม อันนี้คลุมเสร็จแล้ว เห็นใบเหลืองๆนี่เก็บออกเลยช่วงนี้ที่สวนอากาศค่อนข้างจะร้อนแล้ว พอร้อนปุ๊บ ใบของหอมบัวก็จะเป็นปลายแดงๆบ้าง แสงแดดจ้า ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะคะ ถ้ามีเยอะแบบนี้ก็เก็บออก ปลูกกินแล้วก็ปลูกประดับด้วย มันสวยงามดี ใบตั้งตรง ชอบตรงใบตั้งตรงสวยๆ ก็จะมีอุปกรณ์เอาไว้ใกล้ๆประจำแบบเนี้ย เนี่ยว่างๆก็มาพรวนดิน กระถางนี้ปลูกหอมบัวใหม่แล้ว แม่ใหญ่ตัดสั้นๆ กระถางนี้ก็มีแบ่งเอาไปปลูกบ้าง ก็ถ้าเห็นแบบนี้ก็เด็ดใบออก แบ่งไปกินบ้างขยายออกไปเรื่อยๆ เนี่ย เห็นแล้วก็เก็บออก ก็จะได้หอมบัวสวยๆ ส่วนนั้นดาวเรือง ดาวเรืองก็เริ่มจะโรยราแล้วอากาศร้อนบ้าง น้ำแห้งบ้างก็มาเติม เพราะว่าอายุเขานานแล้ว รุ่นนี้ไม่ได้เก็บดอก ก็เลยเป็นแบบนี้ก็ปล่อยให้โรยรา ปลูกเอาไว้โชว์สวยๆประดับสวน แล้วก็เริ่มทำความสะอาด บางกระถางก็สวย บางกระถางก็ไม่สวย อันนี้คนละสายพันธุ์กันนะคะ แบบนี้ อันนี้ปลูกใหม่เขากำลังจะติดเริ่มแตกกอ เราก็จะมาทำความสะอาด แกะใบให้เขา แกะใบออกนะ ขยันแกะใบออก ก็จะได้หอมบั่วที่สวยๆมาให้ชม มาให้เก็บกินตลอด หญ้าก็ถอนออก ถ้ามีฟางมีเปลือกมะพร้าวมาคลุมใบไม้หญ้าแห้งมาคลุมก็จะดีนะคะ นี่ ดึงออกเลย แม่ใหญ่ก็จะชอบเด็ดออกแค่จะได้สวยๆเห็นเขียวๆ ทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก พอร้อนแล้วเวลาเรารดน้ำ ก็จะไม่สวยถ้าแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย มันก็เป็นบางต้น แม่ใหญ่ก็ชอบมาเก็บทำความสะอาดให้ รอเวลาถ้า ฟื้นขึ้นมาก็จะสวย อันนี้มันปลูกใหม่ ทำความสะอาดไม่ทัน เดี๋ยวได้เอาอะไรมาคุมให้ ดึงออกเลย อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้เริ่มสวยละ ก็มีหญ้ามา ก็มีผักให้เก็บกินตลอดนะคะ ใครชอบสชอบชมหอมบั่วสวนนี้ก็มาเด้อ แม่ใหญ่ปลูกให้ชม อันนี้ข้อเสียก็คือ ถ้าถมดินตื้นๆเขาจะเห็นหัว แล้วเขาก็จะกางออก ให้ถมได้สูงระดับเนี้ยพอดีสวย มันหาดินไม่ได้ แม่ใหญ่ก็จะ ปลูกประมาณนี้ ถ้าแบบนี้แกะใบออกเลยนี่ นี่เดี๋ยวแกะให้ดู ดึงออกแล้วก็ถ้ามีดินก็ดินมาคลุม ว่างๆก็เอาดินมาคลุมนะ มันไม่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 ค่อยมีดิน เพราะว่าดินมันหายาก นี่ หลายคนถามว่าปลูกเยอะๆนี่ กินหมดไหม ก็กินไม่หมดนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ปลูกไว้ชม ไว้ทำกับข้าว มีคนขอซื้อก็ขายไปประมาณนี้แหละนะคะ มันก็เป็นธรรมดา แต่สิ่งที่ชอบก็คือปลูกแล้วสวย เราก็เด็ดออก เอาใบไปทำกับข้าว เด็ดเลย ดึงออกข้างล่าง เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยแม่ใหญ่ก็ยิ่งรีบปลูกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าปลูกช้ากว่านี้ฝนมาเยอะๆนี่ ผักจะโตยากนะ เน่าเปื่อย เพราะฉะนั้นรีบปลูกแล้วก็หาอะไรที่มากลบหน้าดิน ทำไมต้องกลบแบบนี้ เวลาฝนตกมาเนี่ย ดินข้างล่างก็จะไม่กระเด็นเกาะตรงนี้ ถ้าเกาะตรงนี้แล้วมันจะทำให้ผักเราเน่าเปื่อยนะคะ ความชื้นไม่แห้งหน้าฝนน่ะ นี่ เขี่ยออกเลย ดึงออกเลยเนี่ย ผักนี่ถ้ามีเวลานะ มาเก็บตอนเช้าดีที่สุด เพราะว่าอะไร ผักจะกรอบ กรอบสดชื่น แต่ถ้ามาเก็บกลางวันน่ะ ผักเขาจะคลายน้ำ พอคลายน้ำแล้วก็ทำให้ไม่กรอบ เก็บยากเหนียว ก็เดินเก็บไปเรื่อยๆ เห็นไหม ลองปลูกลองดูนะคะ ใครมีที่เยอะๆก็ปลูกขายสร้างรายได้ได้ อันนี้ก็เอาออกไปเยอะเลย ใครมาขอซื้อแม่ใหญ่ก็แบ่งออกไปนะ ช่วงนี้เดี๋ยวหอมบัวก็แพงแล้ว เพราะว่าอากาศมันร้อนปลูกไปผักก็เน่าเปื่อย คนก็จะขาดผัก เราก็แบ่งทยอยมันเยอะก็แบ่งทยอยออกไปขายบ้าง ตอนเช้าๆก็เก็บแบบนี้แหละไปทำกับข้าวทุกวันทุกวันนะ นี่ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ